เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง ชราสุตตนิเทศ อธิบายชราสูตร ว่าด้วยชรา พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายชราสูตรดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชีวิตนี้น้อยนัก มนุษย์ย่อมตายภายในหนึ่งร้อยปี แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินไปกว่านั้น ผู้นั้นก็จะตายเพราะชราแน่แท้ ว่าด้วยชีวิตเป็นของน้อยด้วยเหตุสองประการ คำว่าชีวิต ในคำว่า ชีวิตนี้น้อยนัก อธิบายว่า อายุ ความดำรงอยู่ ความดำเนินไป ความให้ชีวิตดำเนินไป ความเคลื่อนไหว ความเป็นไป ความรักษา ความเป็นอยู่ ชีวิตินทรีย์ อันหนึ่ง ชีวิตเป็นของน้อยด้วยเหตุสองประการคือ หนึ่ง ชีวิตเป็นของน้อย เพราะดำรงอยู่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อย สอง ชีวิตเป็นของน้อย เพราะมีคุณค่าเพียงเล็กน้อย ชีวิตเป็นของน้อย เพราะดำรงอยู่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยเป็นอย่างไร คือ ในขณะจิตที่เป็นอดีต ชีวิตเป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่จักเป็นอยู่ ในขณะที่จิตเป็นอนาคต ชีวิตจักเป็นอยู่ ไม่ใช่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่เป็นอยู่แล้วในขณะ จิตที่เป็นปัจจุบัน ชีวิตกำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่เป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่จักเป็นอยู่ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ชีวิต อัตภาพ สุข และทุกทั้งปวง เป็นธรรมที่ประกอบกันขึ้นชั่วขณะจิตเดียว ขณะย่อมหมุนไปอย่างรวดเร็ว เทวดาผู้ดำรงอยู่ได้ตั้ง แปดหมื่นสี่พัน กัป ก็ไม่ได้ประกอบด้วยจิตสองดวง ในขณะจิตเดียวเป็นอยู่ได้ ขันธ์เหล่าใดของสัตว์ที่ตายไป หรือยังดำรงอยู่ในโลกนี้ดับไปแล้ว ขันธ์เหล่านั้นทั้งหมดเป็นอย่างเดียวกัน ดับไปแล้ว ก็ไม่ได้สืบต่อกัน ขันธ์ที่แตกไปในอดีต อันหาลำดับไม่ได้ และขันธ์ที่จะแตกไปในอนาคต มีลักษณะไม่ต่างกับขันธ์ที่ดับในปัจจุบัน สัตว์ไม่เกิดด้วยอนาคตขันธ์ ย่อมดำรงอยู่ด้วยปัจจุบันขันธ์ เพราะจิตแตกดับไปแล้ว สัตว์โลกชื่อว่าตายแล้ว นี้เป็นปรมัตถบัญญัติ เพราะมีอายตนะหกเป็นปัจจัย ขันธ์ทั้งหลายที่แปรไปตามฉันทะ ย่อมเป็นไปไม่ขาดสาย เหมือนน้ำไหลไปตามที่ลุ่มฉะนั้น ขันธ์ทั้งหลาย ถึงการทรงตัวอยู่ไม่ได้แตกไปแล้ว กองขันธ์ในอนาคตก็ไม่มี ส่วนขันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันก็ดำรงอยู่ เหมือนเมล็ดผักกาดบนปลายเหล็กแหลมฉะนั้น ความแตกทำลายแห่งขันธ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ปรากฏอยู่ข้างหน้า ขันธ์ทั้งหลายที่มีการแตกไปเป็นธรรมดา ดำรงอยู่ไม่ได้รวมกับขันธ์เก่า ขันธ์ทั้งหลายมาโดยสภาวะที่ไม่ปรากฏ แตกทำลายไปแล้ว ก็ไปสู่สภาวะที่ไม่ปรากฏ ย่อมเกิดขึ้นและดับไป เหมือนสายฟ้าแลบในอากาศฉะนั้น ชีวิตชื่อว่าเป็นของน้อย เพราะดำรงอยู่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อย เป็นอย่างนี้ ชีวิตเป็นของน้อย เพราะมีคุณค่าเพียงเล็กน้อยเป็นอย่างไร คือ ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยลมหายใจเข้า ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยลมหายใจออก ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยมหาภูตรูป ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยอาหารที่กลืนกิน ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยธาตุไฟ ขออภัยนะคะ ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยไฟธาตุ ชีวิตเกี่ยวเนื่องด้วยวิญญาณ มูลเหตุ การชกาย ของสภาวธรรมเหล่านี้มีกำลังน้อย บุพเหตุของสภาวธรรมเหล่านี้มีกำลังน้อย ปัจจัยทั้งหลายมีอารมณ์เป็นต้นมีกำลังน้อย แดนเกิด ตัณหามีกำลังน้อย ธรรมที่เกิดร่วมกันของสภาวธรรมเหล่านี้มีกำลังน้อย ธรรมที่ประกอบกัน อรูปธรรมของสภาวธรรมเหล่านี้มีกำลังน้อย ธรรมที่เกิดพร้อมกันของสภาวธรรมเหล่านี้มีกำลังน้อย กิเลสเครื่องประกอบ ตัณหามีกำลังน้อย สภาวะธรรมเหล่านี้แต่ละอย่างมีกำลังน้อยตลอดเวลา สภาวะธรรมเหล่านี้แต่ละอย่างไม่มั่นคง สภาวะธรรมเหล่านี้ต่างก็ทำให้สภาวะธรรมอื่นตกล่วงลงไป เพราะสภาวะธรรมเหล่านี้ต่างก็ไม่มีความต้านทาน สภาวะธรรมเหล่านี้ต่างก็ไม่ดำรงกันและกันอยู่ได้ แม้สภาวะธรรมที่ทำให้ธรรมเหล่านี้เกิดก็ไม่มี อันหนึ่ง ธรรมไรๆก็ไม่ได้เสื่อมไปเพราะธรรมไรๆ เพราะขันธ์เหล่านี้พึงถึงความแตกดับไปโดยประการทั้งปวง ขันธ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก่อน แม้เหตุปัจจัยที่เกิดก่อนก็แตกดับไปแล้วในก่อน ในกาลไหนๆ ขันธ์ที่เกิดขึ้นก่อน และที่เกิดภายหลัง จึงไม่ได้เห็นกันและกัน ชีวิตชื่อว่าเป็นของน้อย เพราะมีคุณค่าเพียงเล็กน้อยเป็นอย่างนี้ อันหนึ่ง เพราะเทียบกับชีวิตของเทวดาชั้นจาตุมหาราช ชีวิตของมนุษย์จึงน้อย คือเล็กน้อย นิดหน่อย ชั่วขณะ เร็วพลัน ประเดี๋ยวเดียว ตั้งอยู่ไม่นาน ดำรงอยู่ไม่นาน เพราะเทียบกับชีวิตของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นมายา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตี เพราะเทียบเคียงกับชีวิตของเทวดาชั้นพรหมกายิกา หรือผู้นับเนื่องอยู่ในหมู่พรหม ชีวิตของมนุษย์จึงน้อย คือเล็กน้อย นิดหน่อย ชั่วขณะ เร็วพลัน ประเดี๋ยวเดียว ตั้งอยู่ไม่นาน ดำรงอยู่ไม่นาน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์น้อย จำต้องไปสู่ปรโลก ต้องประสบกับความตายที่เข้าใจกันอยู่ ควรทำกุศล ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีชีวิตยืนนาน ผู้นั้นก็อยู่ได้เพียงหนึ่งร้อยปี หรืออยู่ได้เกินกว่านั้นก็มีน้อย พระผู้มีพระภาค ผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว จึงตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า มนุษย์มีอายุน้อย บุคคลผู้ฉลาด พึงดูหมิ่นชีวิตที่น้อยนั้น พึงเร่งประพฤติธรรมเหมือนคนถูกไฟไหม้ศีรษะฉะนั้น เพราะความตายจะไม่มาถึงไม่มี วันคืนล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้หมดสิ้นไป อายุของสัตว์ทั้งหลายก็หมดสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยจะแห้งไปฉะนั้น รวมความว่าชีวิตนี้น้อยนัก คำว่า มนุษย์ย่อมตายภายในหนึ่งร้อยปี อธิบายว่า มนุษย์ย่อมเคลื่อน ตาย สูญหาย สลายไป ในขณะที่เป็นกะละ น้ำใสบ้าง ขออภัยนะคะ ในขณะที่เป็นกะละละ คือน้ำใสบ้าง ในขณะที่เป็นอภุทะ คือน้ำล้างเนื้อบ้าง ในขณะที่เป็นเปสิ คือชิ้นเนื้อบ้าง ในขณะที่เป็นคณะ คือก้อนเนื้อบ้าง ในขณะที่เป็นปัจจสาขา คือห้าปุ่ม คือมือสอง เท้าสอง ศีรษะหนึ่งบ้าง ขณะคลอด ย่อมเคลื่อน ตาย สูญหาย สลายไปบ้าง ย่อมเคลื่อน ตาย สูญหาย สลายไปในเรือนคลอดบ้าง มีอายุเพียงครึ่งเดือน ย่อมเคลื่อน ตาย สูญหาย สลายไปบ้าง มีอายุหนึ่งเดือน มีอายุสองเดือน มีอายุสามเดือน มีอายุสี่เดือน มีอายุห้าเดือน มีอายุหกเดือน มีอายุเจ็ดเดือน มีอายุแปดเดือน มีอายุเก้าเดือน มีอายุสิบเดือน มีอายุหนึ่งปี มีอายุสองปี มีอายุสามปี มีอายุสี่ปี มีอายุห้าปี มีอายุหกปี มีอายุเจ็ดปี มีอายุแปดปี มีอายุเก้าปี มีอายุสิบปี มีอายุยี่สิบปี มีอายุสามสิบปี มีอายุสี่สิบปี มีอายุห้าสิบปี มีอายุหกสิบปี มีอายุเจ็ดสิบปี มีอายุแปดสิบปี มีอายุเก้าสิบปี ย่อมเคลื่อนตาย สูญหาย สลายไปบ้าง รวมความว่า มนุษย์ย่อมตายภายในหนึ่งร้อยปี คำว่า แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินไปกว่านั้น อธิบายว่า ผู้ใดอยู่ได้เกินหนึ่งร้อยปี ผู้นั้นก็อยู่ได้อีกหนึ่งปีบ้าง สองปีบ้าง สามปีบ้าง สี่ปีบ้าง ห้าปีบ้าง ยี่สิบปีบ้าง สามสิบปีบ้าง ผู้นั้นก็อยู่ได้อีกสี่สิบปีบ้าง รวมความว่า แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินไปกว่านั้น คำว่า ผู้นั้นก็จะตายเพราะชราแน่แท้ อธิบายว่า เมื่อผู้ใดชราคือ สูงอายุ เป็นผู้เฒ่า ล่วงกาลมามาก ผ่านวัยมามาก มีฟันหัก ผมงอก ผมบาง ศีรษะล้าน หนังย่น ตัวตกกระ หลังโกง หลังค่อม ถือไม้เท้ายันกาย ผู้นั้นก็ย่อมเคลื่อน ตาย สูญหาย สลายไปเพราะชรา ไม่มีความหลุดพ้นจากความตายไปได้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า สัตว์ที่เกิดมาแล้ว มีภัยจากความตายเป็นนิจ เหมือนผลไม้สุกแล้ว มีภัยจากการหล่นไปในเวลาเช้าฉะนั้น ภาชนะดินที่ช่างหม้อทำไว้ทั้งหมด มีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นฉะนั้น มนุษย์ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ โง่ และฉลาดทั้งหมด ย่อมไปสู่อำนาจของความตาย มีความตายรออยู่ข้างหน้า เมื่อมนุษย์เหล่านั้นผู้ถูกความตายครอบงำอยู่ กำลังจะไปจากโลกนี้สู่ปรโลก บิดาก็ปกป้องบุตรไม่ได้ หรือหมู่ญาติก็ปกป้องหมู่ญาติไม่ได้ เมื่อพวกญาติกำลังเพ่งมองดูอยู่ รำพันกันเป็นอันมากอยู่นั่นแหละว่า จงดูสัตว์แต่ละตน ถูกความตายนำไป เหมือนโคถูกนำไปฆ่าฉะนั้น สัตว์โลกถูกความแก่และความตายครอบงำอยู่อย่างนี้ รวมความว่าผู้นั้นก็จะตายเพราะชราแน่แท้ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ชีวิตนี้น้อยนัก มนุษย์ย่อมตายภายในหนึ่งร้อยปี แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินไปกว่านั้น ผู้นั้นก็จะตายเพราะชราแน่แท้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเรา เพราะความยึดถือที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ ความพลัดพรากจากกันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง กุลบุตรเห็นดังนี้แล้ว ก็ไม่พึงครองเรือน ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับมหาจุฬา คุถกานิกาย มหานิเทศ เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์